เอยโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX TUSCANY 150 นะครับผมนะตัวนี้เป็นปี 2023 เลยนะฮะคันนี้สวยๆเลยนะชุดสีนะครับผมเป็นสีเขียวมิ้นท์สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลย คันนี้ได้มาเป็นกุญแจ keyless นะครับคอนโซลดำๆสวยๆเลยนะฮะท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมคันนี้รถบ้านพร้อมขับขี่ใช้งานนะไฟหน้า LED นะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆอีกเช่นเคยครับผมรถไมล์แค่หลักพันโลนะฮะรถพร้อมขับขี่ใช้งานนะอัตราเร่งดีนะครับตัวนี้เป็น4จังหวะ2วาล์วนะรถจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะระบบไฟติดครบทุกจุดครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยตัวนี้ได้กุญแจ keyless นะครับลูกค้านะ เรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับผม เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่เพียง 8,000 โลเท่านั้นครับลูกค้ารถสวยๆเลยนะเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องครับผม โอ้บิดติดมือนะฮะอัตราเร่งดีเลยเจ้าคันนี้ เครื่องข้างเดิมนะข้างไม่ดังควันไม่ไหลนะครับผมรถพร้อมขับขี่เลยเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ